เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาได้มีรายงานว่า ซี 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 อี โอ ของ Binance ได้ประกาศว่าทีมงาน Binance ได้ทำการเผาโทเค็น บี เอ็น บี อี อาร์ ซี ยี่สิบ ไปแล้วกว่า สิบหก ล้านโทเค็น Crypto Exchange Binance กำลังเปลี่ยน บี เอ็น บี เวอร์ชัน อี อาร์ ซี ยี่สิบ เป็นเวอร์ชันดั้งเดิม บี อี พี สอง หลังจากการเปิดตัว บี เอ็น บี Blockchain ราคาของ บี เอ็น บี ได้พุ่งขึ้นเกือบ สองเปอร์เซ็นต์ แต่ระดับสูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ สามร้อยสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ โดยทาง ซี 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 อี โอ ของ Binance ได้ทวีตในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมกล่าวว่า Binance จะ burn โทเค็น บี เอ็น บี จำนวนมากในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า เขาขอให้นักวิจารณ์หลีกเลี่ยงการแพร่กระจาย FUD หลังจากสังเกตเห็นธุรกรรมเหล่านี้บนเครือข่าย การเผาไหม้นี้เชื่อมโยงกับการเปลี่ยนแปลง บี เอ็น บี เวอร์ชัน อี อาร์ ซี ยี่สิบ เป็นเวอร์ชัน Native บี อี พี สอง นับตั้งแต่เปิดตัวบล็อกเชน บี เอ็น บี ดั้งเดิม Binance จะเปลี่ยนโทเค็น บี เอ็น บี อี อาร์ ซี ยี่สิบ ที่ถือครองโดยผู้ถือบางราย เมื่อเร็วๆนี้ Binance เองได้ประกาศการฝากโทเค็น บี เอ็น บี อี อาร์ ซี ยี่สิบ ประมาณ สิบหก ล้านรายการไปยังกระเป๋าเงินของ Binance ข้อมูลออนไลน์ของ Ethereum Scan ยืนยันธุรกรรมการเผาไหม้ของกระเป๋าเงิน Binance แปด เมื่อเวลา ศูนย์เจ็ดจุดห้าเก้า น ของวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม นอกจากนี้ บี เอ็น บี Chain Explorer ยังเผยแพร่ให้เห็นการเผาไหม้โทเค็น บี เอ็น บี ทั้งหมด สิบหกล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันหกร้อยแปด เหรียญ โดยมีค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมแค่เพียง ศูนย์จุดศูนย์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 เจ็ดห้า บี เอ็น บี เท่านั้น ทันทีที่ Twitter ของ ซี ซี นั้นได้ถูกเผยแพร่ชุมชนต่างตอบสนองต่อ Twitter ของ ซี ซี และชื่นชมความโปร่งใสของกระดานแลกเปลี่ยนคริปโต Binance การเผาไหม้ของโทเค็น อี อาร์ ซี ยี่สิบ บี เอ็น บี เหล่านี้จะไม่นับรวมในการเผาไหม้รายไตรมาสหรือส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนโดยรวมของเหรียญ บี เอ็น บี และในปัจจุบันตอนนี้ราคาของเหรียญ Binance บี เอ็น บี นั้นมีการซื้อขายกันอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ดจุดสี่ ยู เอส ดอลลาร์ ตอนนี้ทางเทคนิคมีแรงซื้อค่อนข้างรุนแรงชนิดที่ว่าเกแทบจะแตกเลยทีเดียว ตอนนี้ราคาของเหรียญ บี เอ็น บี นั้นยังคงอยู่ต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า วันที่เป็นเส้นสีขาว เรามารอลุ้นกันว่าในอนาคตข้างหน้านี้ เส้น เอ็ม เอ เจ็ด ที่เป็นเส้นสีเขียวจะวิ่งตัดผ่านเส้น เอ็ม เอ สิบห้า วันที่เป็นเส้นสีแดงในกราฟ time frame หนึ่งสัปดาห์ได้หรือไม่ แนวต้านที่สำคัญของเรายังคงมองว่าเป็นเส้นสีขาว เอ็ม เอ เก้าสิบเก้า ทิศทางราคาของเหรียญ บี เอ็น บี นั้นไม่ต่างไปจากทองคำบนโลกคริปโตเลยทีเดียว และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความคิดเห็นเพิ่มเติมเกี่ยวกับทิศทางราคาของเหรียญ บี เอ็น บี ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ